สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้จะมา เผาถ่านนะครับ คงเป็นเตาสุดท้ายของปีนี้นะครับ เพราะว่าฟืนหมดแล้ว ก็ได้ประมาณสักครึ่งค่อนเตาครับ ยังไม่เต็มเตาดี มีเท่าไรก็เผาเท่านั้นแหละครับ ใครจะทำเหมือนเราก็ไม่ว่านะครับ ขอแต่เพียงว่าเราอย่าไปทำเหมือนใครพอ เตานี้จุไม้ได้ประมาณตันครึ่งครับ มีปล่องควันออกปล่องเดียวครับผม ปล่องนี้ครับ แต่ถ้าเราปิดฝาเหล็กแล้วถึงจะมีควันออกมานี่นะครับ ไม้ก็หมดแล้วครับ ก็ใกล้จะเข้าหน้าฝน เตาก็จุดได้พักนึงนะครับ ความชื้นในเตาก็เริ่มจะ ไม้ที่เปียกๆก็ แห้งพอสมควรแล้วครับ อีกสักพักก็จะปิดเตาแล้ว ก็ใช้ฝาเหล็กนี่แหละครับปิด ก็จุด จากวันจุดนี่ก็ประมาณสัก สามวันครับ ก็จะถึงวันที่เป็นควันขาว วันที่เป็นควันขาวก็ปล่อยไว้สักครึ่งวัน แล้วก็เปิดประตูครับ ให้ไฟข้างในนี่ติด ให้ถ่านนี้ข้างในแดงเลยครับ พอควันข้างใน เริ่มหมดครับ ถ่านติดแดงหมดทุกก้อนแบบอุณหภูมิสูงไต่ระดับ ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยองศาแล้วก็ ปิดเตานี่เหมือนเดิมครับ ปิดฝาเหล็ก แล้วก็ปิดเตาไม่ให้อากาศเข้าครับ พอควันเย็นรอบเตาเริ่มเริ่มลดหน่อยแล้วค่อยมา ปิดเตาให้สนิทครับ เพราะว่าช่วงนั้นจะร้อนจัด อีกสามวันเจอกันครับ เดี๋ยวจะมาเปิดเตาให้ดูว่าเหลือถ่านเยอะไหม ขออภัยนะครับที่ถ่ายแล้วมือสั่นๆครับ เพอเอิญยังไม่ได้ถอนครับ ได้เวลาแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม